ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม Theo Town กันอีกเช่นเคยนะ ก็นะ หลังจากห่างหายเกมนี้มานานนะ ก็วันนี้นะครับผมจะมา สร้าง โซน คือต้องบอกว่าสร้างโซน เกษตรกรนะฮะ ซึ่งถามว่าตรงนี้มันไม่มีหญ้าตรงนี้มันไม่มีอะไร มีแต่ทะเลทรายใช่ไหมฮะทะเลทรายมันก็ปลูกได้ครับ แต่ว่าเพื่อความสมจริงเราจะปลูกแถวที่ มีดินมีหญ้านะฮะ ซึ่งเราจะปลูกแถวหลังสนามบินนี่แหละ พวกโซนเกษตรกรเนาะปลูกแถวหลังสนามบิน พูดถึงหลังสนามบินนะฮะเราต้องมีถนนด้วยถนนตัดผ่านโอ้โห มันจะเข้ามาได้ปะเนี่ย ตอนอยู่ใช่ไหม <laughs> ตอนอยู่ใช่ไหม มันจะเข้ามาได้ปะเนี่ยไม่น่าจะเข้าได้อะมั้งเนี่ย มันติดรถไฟ ขนาดไอ้ทางนี้มันยังเข้าไม่โอ้ ค้าง <laughs> โอเคมาละขนาดไอ้ทางนี้ก็ยังเข้ามาไม่ได้เลย แล้วก็ลืมบอกฮะ คือตอนแรกผมเรียกว่ารถไฟพวกนี้มันรถไฟสิงคโปร์ใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่ฮะ มันคือ mod รถไฟจากอินเดียนะฮะ ซึ่ง ผมก็เรียก mod นี้ว่า mod รถไฟสิงคโปร์ตั้งแต่ part แรกเลยฮะ <laughs> จริงๆไม่ใช่ฮะเป็น mod รถไฟอินเดียนะ ก็ต้องขอบคุณที่มีคนมาบอกนะ มีคนมาบอกว่าพี่มันเป็นรถไฟอินเดียพี่ มันเป็น mod รถไฟอินเดียพี่ ก็ต้องขอบคุณนะที่มาบอก โอเค สิ่งที่เราต้องทำนะคือการสร้างถนนตัดผ่านมา โอเคฮะ ตรงนี้น่าจะได้อยู่มั้ง ตรงนี้ผมทำป้ายทำอะไรเนี่ยตกแต่งไว้เรียบร้อยฮะนี่ อย่างสวยเลยตรงนี้ <laughs> ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคฮะ อันนี้เป็น mod ที่ผมเพิ่งโหลดมานะ อันนี้ mod รถไฟ อันนี้ mod พวก ไอ้ mod รถไฟนี่จะเอาไว้ทำซีรีส์หลักนะฮะ เป็นพวกซีรีส์หลัก อันนี้เป็นซีรีส์รองเนาะ ก็ยังไม่ทำตอนนี้นะฮะ มาถนนดีกว่า ถนนนะฮะ เราก็จะใช้แบบเดิมนะฮะที่เราทำ นี่เลยครับ ทางด่วน โอ้ย ไม่เอาดีกว่า เอาถนนที่แยกออกมา อย่างเช่นทางนี้แล้วกันเนาะ โอเค เป็นหวัดจนได้ครับผม ถ้ายินเสียงฟืดๆบ่อยก็ต้องขออภัยครับ คือผมเป็นหวัดนะ เป็นหวัดทุกวันนะผมอะ ไม่มีวันไหนที่ผมไม่เป็นหรอก โอเคครับ ประมาณนี้พอ จากนั้นเราก็สร้าง ถนนนะฮะ ซึ่งถนนที่เราจะใช้ก็จะเป็นถนน แบบนี้นะฮะ แบบปกติเลยนะ ก่อนอื่นต้องสร้างแปลนก่อนนะฮะ ก็คือแปลนพวกถนนนั่นแหละ จะได้กะระยะการสร้างถูกนะฮะ โอเค อันนี้ผมวางไปแบบมั่วๆนะ แบบมั่วๆเลย ก็โซนเกษตรกรรมเนี่ย มันจะอาจจะเล็กหน่อยนะ เพราะว่า เมืองเราเนี่ยไม่ได้เน้น ทำเกษตรกรรมใช่ไหม เมืองเราไม่ได้เน้นฮะ เมืองเราเน้นแต่ นี่แหละเป็นหลักว่า <laughs> ยังไม่มีอันไหนเน้นเป็นหลักเลยอะ อุตสาหกรรมก็เล็กกระติ้วเดียวเนี่ย <laughs> นี่ไงโรงแร่ เมืองเราเน้นเหมืองแร่เป็นหลักนะฮะ โหเส้นทาง ตัวอัดอยู่ใช่ไหม ผมเสียตัวอัดมันดับฮะ ก็เลยต้องเช็คตลอด ผมเกลียดเกมนี้หนึ่งคือฝนตกมันแหลกมากเลย <laughs> ฝนตกไม่พอมันมืดด้วย มันมืดด้วย โอเค สร้างแบบแปลงไปเรื่อยๆฮะ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้น้ำหน่อยนะ ก็ถือว่าดีนะ ตรงนี้อยู่ใกล้น้ำ จะได้ดึงน้ำจากคลองมาใช้ได้ฮะ เอ้ย จากทะเลมาใช้ ที ต้องเรียกว่าทะเลใช่ไหม <laughs> ทะเล แล้วก็เอามากรองฮะ เอาน้ำทะเลมากรอง แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นน้ำบริสุทธิ์ฮะ จึ๊บ ใหญ่กว่านี้ฮะ เอาจริงๆต้องใหญ่กว่านี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองเล็กๆนะฮะ ก็เราไม่สนใจอะไรนะฮะ ก็ สร้างสะพานข้ามไปเลยนะ <laughs> ไม่ต้องสุด เอ้า พัง พัง เละ เละ เละอีก เละอีก ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วครับ นี่ประมาณนี้ โอ๊ย โอ้โห ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะ สำหรับโซนเกษตรกรนะฮะ ตรงนี้เหลือที่ไว้นิดหน่อยนะฮะ ไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมนะ <laughs> ไม่รู้จะเหลือไว้ทำไม เหลือไว้เถอะ เหลือไว้ก็ดีแล้วฮะ เผื่อเราไว้ใช้สร้างอะไร ต่อมาครับ เราต้องสร้างไฟฟ้า ซึ่งโซนเกษตรกรเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าหรือน้ำครับ มันก็อยู่ได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าหรือน้ำ มันก็อยู่ได้ แต่ สถานีตำรวจ โรงพยาบาลนะฮะ ต้องใช้ น้ำ นะ ต้องใช้น้ำกับไฟนะฮะ โอเค ซึ่งสถานีตำรวจเอาไว้เป็นไอ้นี่แล้วกัน เป็นเวล2เนาะ เป็นสอนอเล็กๆอย่างนี้แหละ แล้วก็โรงพยาบาลนะฮะ เอานี่แล้วกัน ไม่ต้องใหญ่มากอะ เอาแค่นี้พอ มันเป็นโซนเกษตรกรเนาะ ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรมากอยู่แล้วล่ะ โอเคครับ โอ้ยหวัดกิน <laughs> อันนี้เป็น mod เกาหลีนะฮะ <laughs> mod จีนนี่ mod พี่จีนเขา mod พี่จีนเขานะฮะ มีเฮลิคอปเตอร์มีอะไรของพี่จีนเขาเต็มไปหมดเลย มิก29มิกยังมีอะ <laughs> อันนี้ mod รถไฟที่ผมเพิ่งโหลดมาใหม่นะ ซึ่งผมไม่ใช้ฮะมันคือผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมใช้อันนี้ยังดีกว่า ผมใช้อันนี้ใช้ตัวนี้ยังดีกว่า มันสวยกว่า <coughs> เป็นหวัด <laughs> โอ้ยหวัดกิน เบื่อจริงๆเลยครับผม โอเคครับ ผมว่าโซนเกษตรกรเนี่ย มันก็ต้องมี โอ้โห ตรงนี้เป็นรถ ตรงนี้เป็นหนึ่งครับ ผมว่าโซนเกษตรกรนี่ต้องมีรถบ้างนะฮะ รถ อันนี้อะไรเนี่ย ไว้ทำอะไร ไม่รู้เหมือนกันฮะ โอ้ นกเวน แต่นกเวนร้องอยู่แล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย ลองสร้างดูก่อนฮะ มันคืออะไรไม่รู้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช้น้ำกับไฟฟ้าแหละ โอ้โห น้ำยังไม่สร้างเลย สร้างไฟฟ้าแล้วแต่น้ำยังไม่สร้างเลยแป๊บนึง โอเค จะต้องสร้างน้ำก่อนนะฮะ ที่ดูดน้ำ ตรงนี้มีน้ำพอดีเลย <laughs> ทางเข้า ถ้าเรากดสร้าง โอ้โห นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ไม่ต้องใช้ไฟจราจรก็ได้มั้ง โอเค ตรงนี้มีน้ำนะฮะ แยกมาใช้เดี่ยวเลย ชิบ ตัวอันอยู่ใช่ไหม ตัวอันอยู่ โอเค มันคืออะไรวะ เพื่อ ผมสร้างเจ้านี่ผมไม่เห็นรถทัวร์มันจะวิ่งอะนะ เนี่ย ผมไม่เห็นรถทัวร์มันจะวิ่งเลย ไม่รู้สร้างทำไม สร้างแบบไร้ประโยชน์มาก <laughs> คือไม่เห็นพวกรถทัวร์มันจะวิ่งเลยนะ โอ้ย แหลก แหลก เสียวตัวอัดหลุด เสียวตัวอัดหลุดเยอะเกิน อันนี้คืออะไร โอ้ ช่างมันแล้วกัน เพราะยังไงรถมันก็ไม่โผล่มาอยู่ดีฮะ เอาจริง ต่อให้สร้างสถานีเรียบร้อยแล้วรถก็ยังไม่โผล่มาอ่ะนั้นเอา รถบัสแล้วกันเนาะเฮ้ยรถบัสไม่เอาเอาแท็กซี่ดีกว่า ประหยัดค่าใช้จ่ายฮะแท็กซี่ดีกว่า เอาแท็กซี่ขับมาส่งที่ชนบทนะฮะ <laughs> โคตร genius เลยมีรถวิ่งมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอโซนเกษตรกรยังไม่ได้สร้างเลยใจเย็นพี่ อ่ะ ต่อมารถไฟนะผมขอสร้างรถไฟไว้กันเพราะเบื่อเอาของส่งออกนะฮะ ก็รถไฟเนี่ยผมจะใช้รถไฟขนส่งสินค้าก็คือรถไฟหมวดนี้นะฮะ ซึ่งผมก็รู้แล้วมันใช้รางอะไรก็ใช้รางนี้นะฮะรางนี้ โอเคฮะ โอเค หนึ่ง สอง สองสาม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 พอฮะสามสามสามพอ มาต่อตรงนี้แล้วก็ไปเลยฮะ ถ้ามันทับถนนแล้วเราก็วิ่งไม่ได้ <laughs> เอาแล้วเราวิ่งไม่ได้อีกแล้ว โอ้ตายแล้วโรบี้ <laughs> ถ้าเป็นรถไฟของตัวเกมเนี่ยมันจะวิ่งได้ใช่ไหมรถไฟตัวของตัวเกมอ่ะ มันจะวิ่งได้ใช่ไหม มันจะวิ่งข้ามถนนได้ฮะแต่รถไฟของมอดเนี่ย มันวิ่งข้ามไม่ได้ <laughs> รถไฟของมันวิ่งข้ามไม่ได้ฮะ หรือวิ่งข้ามได้แต่เราไม่ได้สร้างอะไรสักอย่าง โอเคอ๋อต้องสร้างเจ้านี่ก่อนโอเค รถไฟ <laughs> รถไฟจะไปยังไงอะพี่ อ๋อน่าจะไปได้มั้งรถไฟ โอเคฮะเราสร้าง รถไฟนะฮะมาที่ ผมว่าสร้างแบบสะพานลอยแล้วกันเนาะ มาแวะที่สนามบินนะครับเพราะว่าสนามบินเนี่ยก็ต้องเอาของมาส่งกันแล้วเนาะแต่ ก่อนอื่นฮะเราต้องแวะไปที่เมืองก่อน นะ อันนี้ผมใช้มอดอีกตัวนะคือไม่ได้ใช้มอดรถไฟ อินเดียนะฮะ เป็นมอดรถไฟอีกแบบหนึ่งนะ โอเค แล้วก็มีคนขอให้ผมหารถไฟดีเซลรางของญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ คือรถไฟดีเซลรางญี่ปุ่นตอนนี้มันหายากมากฮะ ไม่ว่าในชีวิตจริงหรือในเกมนะหายากมาก และอย่าง mod นี้มันเพิ่งเปิดฮะ mod นี้มันเพิ่งใช้ มันเพิ่งจะมาไง mod นี้มันเพิ่งจะมาฮะก็เลยแบบว่า ยังไม่ได้มีรถไฟเยอะอะไรมากมายนะฮะ ก็รถไฟอาจจะน้อยหน่อยนะฮะสำหรับ mod นี้รถไฟอาจจะน้อยหน่อย โอเคฮะ ก็ สร้าง อ่ะเอาเวรกรรม มันไม่มี อันนี้ ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับ กลับมาแล้วครับท่านผู้ชม ก็ผมได้สร้างแปลงตรงนี้ไว้แล้วนะ ก็คือที่เก็บสินค้าแหละ ซึ่งมันไม่ได้มีอันเดียวแน่นอนฮะ มันไม่ได้มีอันเดียวแน่นอน เวล2มีปะ เวล2มี โอ้โห เล็กกว่าด้วย เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาดเล็กนะฮะ โอเค เล็กๆอย่างเงี้ยฮะ ชอบ <laughs> มันใส่ง่ายดีนะ โอเค มา ต่อมาครับก็ทำการสร้างชานชาลา อ้าว ไฟฟ้าไม่มีอีก <laughs> ไฟฟ้าไม่มีนะฮะ ไฟฟ้าต้องรีบทำนะ อันนี้มันเป็นโซนนี้นะ โอเคฮะ ไฟฟ้าต้องรีบทำ น้ำ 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 ตัวนี้ใช่ไหม ตัวอัดแล้วใช่ไหม จะได้ ไอ้นี่เสียตัวอัดมันดับฮะ เมื่อกี้ผมกดดับตัวอัดไปอีกรอบนึงแล้ว กลัวมันจะดับอีกนะฮะ โอ้ย นี่ นี่ แล้วก็สร้าง ไอ้ตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องสนใจหมาผมนะ หมามันเห่า หมาแม่งเห่าไปทั่ว ถ้ายินเสียงหมาหรืออะไรฮะ ไม่ต้อง ไปสนใจฮะ มันเห่าไปทั่วหมาผมอะ เห็นอะไรแม่งก็เห่าหมดนะฮะ แม้แต่แมวบ้านผมมันยังเห่าเลย เห่าทั่ว เห่าจนน่ารำคาญ <laughs> หมาผมอะ อย่าไปสนใจฮะ สนใจจะเสียแล้วลองผมก็พอ หลงตัวเอง หลงตัวเองโคตรๆ <laughs> สร้างตรงนี้ต่อนะฮะ โอเค ผมว่าเอางี้ทิ้งดีกว่านะ เอา เดี๋ยว ไม่ใช่ โอ้โห ยุงนี่ โอ้โห ระหว่างอัดอยู่ ยุงมันก็มากัดขา กัดแขน กัดคอผมหมดเลย โอ้ย ยุงเวร ผมว่าเอางี้ทิ้งดีกว่าเนาะ แล้วใส่ชลาเข้าไปแทนดีกว่า มันจะดูดีกว่านี้ฮะ โอ้ย ได้ยินเสียงตบก็ไม่ต้องแปลกใจฮะยุง ยุงบ้านผมมันเยอะฮะเอาจริง กัดกัดกัดเจ็บหมดอะเออ ยุงหรือห่าว่ากัดโคตรเจ็บเลย อืมอืม อืมอืมอืม อันนี้เป็นชานชาลาที่ เรียกไงดีฮะ จะเรียกว่าไงดีล่ะ เป็นชานชาลาที่มีของนะฮะก็เป็นสินค้าเนาะ เว้นไว้ทีละ2ช่องนะฮะเพื่อให้ มี เรียกว่าอะไรที่ เคนอ่ะเออเคน เคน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  นี่ฮะเคน ตรงนี้ก็จะเป็นเคนเหมือนกันนะ ไม่มีเคนที่ดีกว่านี้เหรอ สงสัยต้องไปหามอดเพิ่มแล้วล่ะเอาจริง โอเคอาจจะสร้างปนๆไปอย่างนี้นะฮะเพื่อให้ดูเหมือนกับที่สินค้า เอาจริงนะเวลาทั้งหมดที่เสียไปในคลิปก็มาสร้างสถานีรถไฟนี่แหละ <laughs> เวลาที่ทั้งหมดที่เสียไปครับสร้างสถานีรถไฟ ตรงนี้ก็จะมีเคน เคน เคนอยู่แล้ว น้ำไม่ไหลโอ้โห จะเสร็จไหมเนี่ย <laughs> คลิปนี้กู โอเคตัวอยู่ใช่ไหมเออตัวอัดอยู่เนาะต้องคอยเช็คตลอดนะไม่ได้เออ ต้องคอยเช็คตลอดนะไม่ได้ฮะไม่ได้จริงๆตัวอัดเนี่ย ตอนอื่นต้องเอาเคนเนาะเคนเออเคน เอาเวล2จึ๊บ จึ๊บ โอเคสร้างนี้นะฮะนี่มันก็จะเหมือนกับโซนอุตสาหกรรมและ ตรงนี้ สร้างจึ๊บ 1 2 3โอเคทีนี้ก็จะ เสร็จสถานีเสร็จแล้วฮะ แค่ตรงนู้นนะยังไม่เสร็จอ่ะ เดี๋ยวเหลือแค่ตรงนี้ยังไม่เสร็จ ก็เหมือนเดิมฮะทำแบบเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ อันนี้มีคนไม่เอา อันไหนมีคนไม่เอาครับเอาจริง อันไหนมีคนไม่เอา ผมว่าผมทำแบบใหม่ดีกว่าเนาะไม่ให้ ประหยัดเวลาในการทำคลิปด้วยแหละ โอเคราง ต่อมาก็สร้าง คอนเทนเนอร์หวังว่าจะไม่มีผลกระทบต่อโซนการค้ามากนักนะ นี่ เวลหนึ่ง เวลหนึ่ง เอาละ ตรงนี้ จึ๊บ 2 3 4 5 6 7 8เอ้ยไม่เอาดีกว่าตรงนี้ จึ๊บ น้ำเอาน้ำมา น้ำ ไฟฟ้าคงไม่ต้องมั้งไฟฟ้ายังไงก็ถึงไปแล้ว ผมคิดว่าผมควรจะสถานีเพิ่มนะ เอาตรงนี้เอาโอ้โหจะเอาแต่ดีวะ ชักจะไอ้นี่แหละโอเค สร้างอีกอันหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็จะมีชาลานะฮะ อันนี้ก็จะมีชาลาของมันเลยนะเป็นเคนอ่ะเป็นเคนยก อันนี้ก็จะมี โอ้โห สร้างนะครับ part นี้อาจจะนานหน่อยนะ ส่วนใหญ่แม่งทั้งหมดไปไว้เวลากับ การสร้าง สถานรถไฟนะฮะสร้างยังไงให้สวยนะสร้างแบบผมนี่แหละ ใครที่สร้างสวยกว่าผมนี่ผมชมครับ <laughs> ยอมครับ และอย่างของผมก็ไม่ใช่เจ้าผมก็ไม่ได้สร้างพวกสิ่งของสวยมากนะฮะก็ สร้างไปให้มันเข้าไปอย่างนั้นแหละฮะ ให้มันเข้ากับธีมอย่างนั้นแหละ เอ้าทำไมกดลงอ๋อ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อมาก็เคนยกนะฮะก็จะใช้ ประมาณ2คันนะครับ เอาเฮ้ยเดี๋ยว เอา เร็วเร็วเร็ว นี่ฮะเคนยก จะงอกขึ้นมาทำไม จะงอกขึ้นมาทำไมกลับไป งอกขึ้นมาทำไมกลับไปนะ โอเคน เอาเคนนี้ก็แล้วกัน <laughs> มีรถถุงข้างในด้วยอ่ะ โอเค มีรถอยู่ข้างในด้วย ก็สร้างไว้เนียนๆดีกว่าเนาะ <laughs> เนียนๆไว้แล้วกัน ถือว่าเก็บไว้เนียนๆไว้ฮะ เนียนๆไว้ แต่มันไม่เนียน มีรถมาอยู่ข้างในด้วย <laughs> มันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลย แต่อย่างนั้นก็ดีอ่ะ อย่างนั้นก็ยังดีวะ โอเคฮะ ต่อมา ผมว่าสร้างโซนอุตสาหกรรมก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป รถไฟค่อยไปสร้างที่หลังฮะ โอเค ถูกอันเนาะ คิดว่าผิดอัน <laughs> มันเหลืองแบบเหลืองมากอ่ะ คิดว่าเป็นโซนอุตสาหกรรมนะฮะ โอเค อันนี้ หวัดกิน <laughs> โอเคครับ โซนเกษตรกรรมสร้างง่ายๆฮะ แต่มันไม่ง่ายคือ แต่ที่มันนานคือสร้างสถานีรถไฟนี่แหละ <coughs> ขออภัยครับ มา ต่อมา ก็คือการสร้างรถไฟนะฮะ ซึ่งรถไฟที่เราจะใช้ก็คือ มันมีรถไฟหลายแบบนะฮะ ว่าจะใช้แบบไหน ซึ่งผมพวก Electric นี่ Electric SD 70 กับ Electric ของอเมริกานะ Electric 7 D70 CHX นะฮะ ก็ของอเมริกาจะมี2รุ่นใช่ไหม ก็คือ Electric SE 70 BNSF แล้วก็รุ่นนี้นะฮะ อันนี้ของแคนาดา ใช่แคนาดาป่ะ อันนี้ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส ขออภัยฮะ คนที่บ้านเขาทำของตก EMD GP 9 ของเยอรมัน เอ้ย อันนี้ของแคนาดา อันนี้ของเยอรมัน เอานี่ดีกว่าของเยอรมัน ผมชอบของเยอรมันนะ โอเค เดี๋ยวผมหาที่วางก่อนนะ โอเค ผมวางรถไฟไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อู่รถไฟไว้ตรงนี้ ผมแนะนำให้สร้างประมาณหลายๆอู่นะฮะ เพราะหลายๆอู่นะฮะ รถไฟมันจะได้วิ่งไปทั่วถึงนะฮะ นี่ของเยอรมันนะฮะ ผมใช้ของเยอรมัน อันนี้ผมจะสร้างไว้ยังไงนะ หลายอู่ ซึ่งมันก็เป็นสะพานลอย มันจะสร้างยังไงวะ <laughs> ให้ดูหลายอู่เนี่ย โอเค โอเค ส่วนสินค้าน้ำมัน ข้าว มันวิ่งได้ปะ มันยังไม่วิ่งฮะมันยังไม่วิ่งฮะ เฮ้ยมันไม่วิ่งเดี๋ยวมันไม่วิ่ง มันไม่วิ่งได้ไงวะ วิ่งเลยลูก วิ่งสิลูกรออะไร เอาวิ่งแล้วฮะ ช้าเราอะรถไฟเยอรมันนะฮะ รถไฟจากประเทศเยอรมัน เหมือนจะมีแค่คันนี้วิ่งคันเดียวมั้งคันอื่นไม่วิ่งเลย เอาคันนี้ก็ได้อะ น่าจะวิ่งอยู่แหละ ลองเรียกเวลาดูฮะว่ามันจะวิ่งหรือเปล่า มันไม่วิ่งอ่ะมันมีวิ่งแค่เอาหายไปแล้ว มันแทบไม่มีวิ่งเลยแฮะ ต้องเรียกว่าแทบไม่วิ่งเลยมากกว่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเรือ <laughs> ขึ้นมาอยู่รางรถไฟได้ไงวะ โอเคขับผ่านได้นะรถ ปัญหาคือรถไฟไม่วิ่งฮะเอารถไฟวิ่งแล้ว เหมือนมันวิ่งทีละขบวนขบวนแฮะ ทีละขบวนขบวน เหมือนมันวิ่งทีละขบวนขบวนฮะแบบวิ่งขบวนหนึ่งขบวนหนึ่งอ่ะมันไม่วิ่งแบบพร้อมกันฮะ โอเค เหมือนจะวิ่งแค่ทีละขบวนนะทีละขบวน ทีละ วิ่งมาวิ่งมาอย่าเพิ่งหาย อย่าเพิ่งหาย วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนอย่าเพิ่งหาย เอาหายไปโอ้โห ยังไปไม่ถึงไหนเลยหายอีกแล้ว โอเค โอเคถือว่าเราทำเส้นทาง ให้รถไฟขนส่งเรียบร้อยครับ แต่ผมยังไม่จบผมต้องให้รถไฟวิ่งหลายๆขบวนให้ได้นะฮะโอเค ในเมื่อรถไฟเยอรมันมันวิ่งไม่ค่อยเยอะนะฮะก็จะใช้รถไฟขบวนอื่นแทนนะฮะ โอ้แล้วยุงตอมหน้าตอมตาผมหมดแล้ว <laughs> ยุง โอ้ย ผมเกลียดยุงมากเลย แมลงที่ผมจะให้มันสูญพันธุ์นะก็คือยุง อย่าให้มันสูญพันธุ์มาก แน่นอนครับถ้ามันสูญพันธุ์มันก็ส่งผลต่อระบบนิเวศนะฮะ ส่งผลต่อระบบนิเวศก็ใครสนละ <laughs> ใครสนละ รอเล่นฮะผมสนฮะใจเย็นฮะอย่าเพิ่งดราม่านะ แต่ผมก็อยากให้มันสูญพันธุ์จริงๆฮะพวกยุงเนี่ยมันน่ารำคาญอ่ะ โอเค รถไฟขนส่งมันไม่ค่อยออกมาเหมือนกับรถไฟ ไอ้นี่นะฮะเหมือนกับรถไฟเหมือนกับพวกรถไฟ เหมือนกับพวกรถไฟฟ้านะรถไฟฟ้ามันออกมาได้ออกมาดีมาก รถไฟขนส่งมันไม่ค่อยออกมาไม่รู้ทำไม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมรถไฟขนส่งถึงไม่ค่อยออกมา รถไฟฟ้าความเร็วสูง อันนี้ก็ความเร็วสูงโอ๊ยมาออกมาแล้วฮะ ขอร้องวิ่งให้ถึงทีเหอะนะ โอเควิ่งถึง เรียบร้อยฮะหายโอเควิ่งถึงมีขบวนนึงวิ่งถึงแล้วฮะ แล้วเรือไปทำอะไรตรงนั้นนะ โอเค โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะฮะโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะบ๊ายบายครับ